สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ ส่วนคนที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยนะครับ ว่ายำเมนูอะไรนะครับ ไปกันเลยครับ
ไข่ปลาแซลมอนนะคะ ครับ ร้านได้เผ็ดกลาง แยกน้ำไปนะจ๊ะ กว่าจะถึงบ้านนานใช่ไหม
และสำหรับคนที่จะสั่งหิ้วยำนะครับ สั่งได้เลยนะครับ เราส่งทั่วไทยนะครับ ทุกจังหวัดเลยนะครับด้วยรถควบคุมความเย็นนะครับ กับเพจนี้เลยครับ
เป้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก วันนี้เอากี่ร้อย500 600 700
จำได้ด้วย
ไม่อารมณ์เขาอยากจะกิน400ก็อย่างเงี้ยเขาก็กินของเขาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เขาอย่างเงี้ย
ครั้งที่แล้ว 500ล่าสุด
เออคนอารมณ์คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
500
พี่ก็เลยบอกมองหน้าไม่รู้ว่ากินอะไรแต่ถามก่อนเอาเท่าไหร่
เอาหอยแครงกุ้งสดได้ไหมคะ
กุ้งสดได้ ถามหนูถามหนูถามพี่ทำไมต้องถามตัวเอง
แล้วทำให้ได้ใช่ไหมคะ
ต้องถามตัวเอง ถามแม่ค้าแม่ค้าก็ตอบได้หมดเลยนะ
เอาหอยแครงกุ้งสดค่ะ
อันนี้แยกน้ำนะคะแซลมอนไข่ปลา แซลมอนเราจะแยกไปข้างนอก จ้า เดี๋ยวไปถึงก็ไปเทราดได้เลยเพราะแซลมอนจะไม่ยำกับน้ำนะ250จ้ามาจ่ายด้านนี้เลยค่ะ
อุ้ย5 โมงเอง
เพราะคนละบ้าน
เอาช้อนไหมคะ คะ ช้อน แต่เมื่อวานหนูมาคือแบบ
อันนี้เป็นแซลมอนพิเศษกุ้งสด
เมนูต่อไปนะครับ
สองอย่างนี้แหละ ตัดทอดเปล่า หรือตัดแค่หัวอย่างเดียว
กินต้องเป็นตัวตัว
จำได้แล้วอะ
กินไม่กี่อย่างมีแค่สองอย่างนี้แน่อย่างอื่นเขาก็ไม่กิน
แต่น้ำตาลกินไม่ดี
วันนี้ไฟสวยมากเลย
คือไม่ได้เสี่ยงเป็นเบาหวานนะแต่ เหมือนกินแล้วหน้าเหี่ยว
เสียงเผ็ดเข้าไหม
ใช่
ว่า
น้ำตาลมันเป็น ครับ
อันนี้เป็นแซลมอนกุ้งสดพิเศษ300ค่ะผลไม้รวม
<laughs>
พอดีพอดี
เอาพอดี <laughs> มองตาก่อนใช่ไหม
มัน ไม่มันแล้วแต่อารมณ์วันไหนเขาอยากเผ็ดก็เผ็ดไง
เบรกครึ่งเดียวพอดีพอดี
วันไหนเขาอยากแบบเผ็ดน้อยเขาก็น้อย เขามีหลาย step ก็เลยสบตาก่อน
อ๋อไอ้ อ๋อลืม
ต้องบอกก่อนไงแต่เจ๊ทำเผ็ดก็เผ็ดไปไงแล้วแต่อารมณ์ไง เจ๊วันนี้หนูอยากกินเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกพี่ ขวัญเอาอะไรบ้างอะลูก
ครับ เนื้อร้อน นี่คนเนื้อร้อน
ไม่มีอ่ะที่ร้านใช่ของพี่หนึ่งมีแต่ประกอบ
มีแต่มาเป็นปลากรอบอะครับ
ถ้ายำสามไข่อ่ะมีค่ะลูก จ้ะ จ้ะ
ดูก่อนจ้า
กุ้งทูโทนใส่หมึก แซลมอน อะไรอีกลูกไข่ปู เดี๋ยวนะที่หนึ่งตัวนะคะประกอบหนึ่งข้าวโพดประกอบหนึ่งแล้วก็ไข่ปู กุ้งทูโทนหมึกแซลมอน ปลาร้าไหม ทั้งคู่ เผ็ดกลางนะคะลูก จ้ะ ของพี่หนึ่งมีแต่ ได้ ใหญ่หน่อยนะวันเนี้ย มันพันเดียวกับลูกยาวๆที่หนูกินนั่นแหละแต่ทีนี้วันเนี้ยมันหนักมากเลยลูกใหญ่มาก ลูกมันจะยาวๆนิด ประมาณเนี้ย แล้วมันแต่เนื้อมันแข็งนะอร่อย
เดี๋ยวให้ทำคนเดียวเลย ไปกับแม็กไง
ไปไหนกันกันไหมคะ
ไปเดินเล่น
ใช่นะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อวานต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงยังรอเลยเนาะ เมื่อวานคิวเยอะเพราะว่า
ไม่เนื้อได้ไหม
คนต่างจังหวัด มาเที่ยวด้วยเนาะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไปยังไงเนี่ย
ไปแล้วเตรียม อย่างอันนี้ยังไม่มาเลย
ก็ เสียบนะถ้ายังไม่เอาทำหลัง
ไปขอหน่อย เมนูต่อไปกันเลยนะครับ นี่เมนูอะไรครับ
กุ้งทูโทนหมึกไข่ไข่ปูแซลมอน
จำนั้นหายไปไหนแล้ว
มีไข่ปลาก่อนไม่มีเนาะ กุ้งทูโทน
หิวจังเลยหิวมากเลย
ทูโทน แซลมอนเราใส่ทีหลัง ไข่
เก่ง
<laughs>
หมึกไข่นะครับ แล้วเราไม่มีหมึกไม่ไข่นะมีแต่หมึกไข่
ไข่
ไข่หมึกมีไหมคะ
ชื่อ เหมยค่ะรอสักครู่
จ้า
อันนี้สองเผ็ดแล้วนะ จ้ะปลาร้านะ
แซลมอนเผ็ดกลาง บอกแม่แล้วโอเค
เหมยล่างรอแป๊บนึง
อันนี้ใช่ที่พี่เสื้อเขียวไหม
ไม่ของน้องข้างหลัง
พี่เขาโทรสั่งมาแล้วครับ
อันนี้หนูใส่อะไรลูกข้าวโพดมะม่วงไหลบัว ถาดใหญ่อ่ะ ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวกินไม่เป็นใช่ไหม ใส่หมดเลยนะ
ใส่หน้ากากนักเรียนดำน้ำ
คนเริ่มทยอยมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ศุกร์เสาร์นะครับโทรมาจองก่อนก็ดีนะครับเพราะว่าคนจะเยอะหน่อยนะครับ
นี่โทรหาตั้งแต่เช้าเลย
โทรแล้วก็พอกูจะรับวางไป เอาอะไรอ่ะ
ก็นั่นแหละ โทรหาแต่เช้า
นึกว่ามันกดผิด
150
มีชุดเดียวรู้ว่าที่โทรมาสั่งเนี่ย อันนี้ชุดไหนเนี่ย
เนี่ยของลูกศิษย์แกนั่นแหละ
อันนี้สั่งหน้าร้าน
อ๋อโจ๊กข้างหลังใช่ไหม
นั่นแหละโทรมาตั้งแต่เช้าเลยก่อนหน้าสายแกแป๊บเดียวแหละ
กี่บาทนะ ของโจ๊กกี่บาทอ่ะ
ของโจ๊กเหรอยังมีสามอีกสองชุดเนี่ยแกยังไม่เสร็จเลย เอาลูกอ่ะ ถ่ายบ้าง ถ่ายไหม
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ไข่ปลาไหลบัวเต้
ถ้ามีเสียงลมเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ
ดูแฟนคือแฟน ปูม้าสองตัวกี่บาทวะ
อันนี้มีพิเศษเป็น250
ที่แฟน
ปูม้ากุ้งสุกใช่ไหมครับ
พิเศษ
เปิดมีไหมโอเคไหม
มีอยู่เดี๋ยวก่อน ยังได้อยู่
ฝากสำหรับคนที่จะสั่งหิ้วเจ๊หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเพจไว้ด้านล่างนะครับ สามารถเลือกสั่งกันได้เลยนะครับ
กินไหม เอาอะไรให้พวกมาทำอะไรอ่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้
ถ้าจะสั่งคือจดบิลไว้ก่อนได้ค่ะแต่ถ้ารอมาสั่งตอนบิลมาก็ใช่แล้วก็เดินเที่ยวก่อนแล้วค่อยมารับก็ได้ค่ะ
แล้วเดินไปแล้วก็มาเอา
ข้างหลังเริ่ม
แต่ถ้ายังไม่ได้แคนเซิลได้
ข้างหลังก็รอกันอยู่นะครับนี่
อันนี้นะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ข้าวโพดนะหนึ่ง
ที่รอนะครับ ถ้ารอนานหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ แม่ค้าพยายาม speed เต็มที่แล้วนะครับ เมื่อวาน2 ชั่วโมงลูกค้าก็รอนะครับ น่ารักมากๆเลย ขอขอบคุณด้วยนะครับ
เอานี่วะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ
ช้อนกี่ชุดแจ้งได้เลยนะคะ
นี่นะครับ
ก้อยค่ะ กุ้งสุกหมึกไข่ไข่ปลา
250 ครับ
สำหรับคนที่จะมาสั่งหน้าร้านนะครับ บอก บอกตัวเล็กได้นะครับเดี๋ยวตัวเล็กจะจดให้นะครับ อย่ามายืนรออย่างเดียวนะครับไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องสั่งจดด้วยครับ
ต้องขอเสียงด้วยนะคะแม่ค้าไม่นะ ขอเสียงคนสั่งด้วยค่ะ พอได้อยู่ค่ะลูกประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะแต่หนูสั่ง
จดหรือยังครับ
จบหรือยัง
ฟิว จดแล้วไปเดินก่อนก็ได้นะครับ
กลับมาได้เลย กลับมาถามชื่อนะ เราหอยแครงไปนั่งสวยๆรอร้านแม่เลยนะ
ตอนนี้ลูกค้าประสงค์จะแยกน้ำไปนะครับ
300 นะเจ๊
เรียกไปเผานะ
นี่นะครับ
คุณอิงค่ะ
อิงอยู่ไหมครับ อยู่ด้านหลังครับ
อยู่แล้ว เรียกว่ายังอยู่นะอะไร
ให้เตรียมตัวไว้ <laughs>
ให้เตรียมฟักตังไว้
เมนูต่อไปนะครับ
ยอผลไม้รวมค่ะ
เป็นหมูยอผลไม้รวมนะครับ
ไม่มีประกอบด้วยนะอันนี้ สองชุด
ผลไม้รวมประกอบ 50
พี่ก็สั่งแล้วใช่ไหม
ผลไม้หมูยอ6นะ
ใช่50กับ60 110 บาท จ้านั่งรอด้านหลังสักครู่นะคะเดี๋ยวเอิ้นชื่อเมื่อคืนก็มานี่นะ <laughs> ดูชื่อ อ๋อ2 คิว 2 คิวค่ะไม่รวมอันที่ทำก็เหลือแค่1 คิวนั่นแหละ
ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวพี่เขาทำแล้วลูก <laughs> พี่คิวต่อไปแล้วเนี่ย
มีแบงค์ย่อยบ้างไหมในกระเป๋าอะ
แบงค์อะไร
แบงค์
แบงค์20หมดแล้ว
แลกตังค์100พิซซ่า
บอกพี่เขาฝากติดตามช่องด้วยนะครับลูก
ป้าแม่มีแบงค์20บ้างไหม
<laughs> โปรโมทช่องหน่อย
ทำเองก็ยัง ชื่ออะไรอ่ะ จะ300 บาทพอดีจ้ะจ้ะ
ซื้อรับตังค์เลยลูก พี่เขาสั่งแล้วใช่ไหมครับ อ๋อหนูเอาบิลให้พี่เขาด้วยลูก
เก๋เอาช้อนไหมคะ
อะไรนะ
ทำนี่ไว้ให้ไง
อ๋อไม่เป็นไร แล้วยังมีอยู่แล้วข้างหลัง300 บาทค่ะ ต่อเลยของคุณหญิง คุณตาลค่ะตาลอยู่ไหมคะ ตาลไม่ล้าเนาะ ไม่ล้าเนาะไม่ล้าค่ะ ไซนี้ต้องพิเศษนะคะจ้ะ
โอ้หมึกไข่
ใส่หมูใส่ สองหมู เดี๋ยวข้าวโพดโคตรไหว
ใส่อะไรนะ
โฟกไปดูไฟเราหน่อยลูกสายไฟเราเนี่ย
ตรงโน้นน่ะตรงลุงขนม ตรงลุงป้าแมวน่ะ
มีดึงออกเลยนะกี่บาท
200 300 บาท ไข่ปลา ไข่แมงดา ไข่ปู ทั้งหมดสามไข่
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ สามไข่นะครับ
ปลาร้าปลาร้า
ไข่ปู
ไข่ปลาไข่แมงดาค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
นั่งรอข้างหลังก็ได้ลูกถ้าไม่ได้เดินไปไหนหรอกข้างหลังตรงเสือน้องน่ะ
ฟิล <laughs> อ้าว พูดผิดพ่อเรียกชื่อผิด นี่ฟิลขยันต้องเพิ่มเบี้ยเลี้ยงนะ พกอยู่ในเรื่องเลย สั่งน้องจดก่อนได้นะครับ
จดแล้ว
อ๋อจดแล้วนะครับ
ชื่อคุณ เบลล่า ฟังไม่ถนัดขออีกทีค่ะ <laughs> ออกเสียงไม่ค่อยถูกตัวเบลล่า
<laughs> อันนี้จะเป็นยำสามไข่นะครับ สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ